สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคย ในช่อง YouTube ของเรา วันนี้แม่หมอมาทำ Pick a card นะคะเพื่อนๆ ในหัวข้อ คนที่เราคิดถึง เขาคิดถึงเราบ้างไหม วันนี้แม่หมอมาทำ แรนดอมนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ สามารถดูได้ทุกคนนะคะนะถือว่าคลื่นพลังงานที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ เกิดขึ้นกับ เรานั่นเองนะคะแรนดอมนะ หากคลื่นพลังงานใดที่ไม่เกิดขึ้นกับเราก็สามารถเลื่อนเลยผ่านไปได้นะคะ ถือว่า คลื่นพลังงานที่แม่หมอเปิดนะในหัวข้อคลิปนี้ไม่ตรงกับเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ แรนดอมนั้นคือเป็นการสุ่มไพ่โดยรวมนะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะนะวันนี้แม่หมอไม่มีกองการ์ดให้เลือกนะคะเพื่อนๆเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่ โดยรวมนะ แล้วก็ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องความรักคนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างไหมอยู่ที่ว่าสถานการณ์ที่เพื่อนๆเปิดเข้ามา เจอคลิปนี้นะเราต้องการทราบว่าคนที่เราคิดถึงนะกรณีที่มีปัญหาหรือห่างหายกันไปเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่ของ Witches Tarot นะคะนะในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะเพื่อนๆมาดูซิว่าคนที่เราคิดถึง เขาคิดถึงเราบ้างไหมนะคะเพื่อนๆแม่หมอขออธิษฐานจิตนะคะสับพลังงานหน้าไพ่นะ ให้แก่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอองค์เทวดาประจำตัวข้าพเจ้านะเปิดดวงให้แก่เพื่อนๆนะและขอให้องค์เทวดาประจำตัวเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เปิดดวงให้แก่แม่หมอในการอ่านพลังงานหน้าไพ่ผู้สื่อกลางในการอ่านพลังงานหน้าไพ่นะคะอ่านได้อย่างแม่นยำด้วยเถิดนะคะสิ่งใดที่แม่หมอเปิดพลังงานหน้าไพ่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆนะคะเพื่อนๆเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดเลยก็ได้นะคะอย่าจริงจังซีเรียสนะคะเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงฟังเพื่อความสนุกนะคะ ใบแรก ไพ่จากทารอต เขาบอกว่าคนคนนี้คิดถึงเราไหมคิดถึงนะคะเพื่อนๆเนาะเขาต้องการที่จะกลับมาวนเวียนเราในชีวิตอีกครั้งนะคะไพ่ของสองเหรียญ ตามด้วย King of Cup คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะเพื่อนๆ ทั้งการงานการเงินนะ แต่อาจจะเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยพูดนะคะ แล้วก็เป็นคนลักษณะ ชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ จิตใจ ใจบุญสุนทาน แม่หมอคิดว่าคนคนนี้นะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่พูดน้อยนะคะนะ แต่คิดมากนะคนคนนี้ ตามด้วย Page of Cup เด็กหนุ่มผู้ถือถ้วย หรือหญิงสาวผู้ถือถ้วยนี้นะ ตามรูปแม่หมอคิดว่า คุณกับเขาน่าจะมีการ ได้เริ่มต้นใหม่แน่นอนคนคนนี้นะคะเพื่อนๆนะ เขายังรอที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่เรา แต่ด้วยบุคลิกเขาค่อนข้างนิ่งมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ไพ่ของ The Moon เกิดขึ้น ระหว่างคุณกับเขานะ คนคนนี้เขาอาจจะมี สิ่งที่มันยังเปิดเผยไม่ได้ หรือว่าสิ่งที่มัน ยังมีเรื่อง รับลมคมในความอึมครึมมืดมนนะ ยังเปิดเผยไม่ได้ แต่แม่หมอคิดว่าในไม่ช้าไม่นานนะคะ สิ่งต่างๆที่มันยังไม่แน่ชัด สิ่งต่างๆที่บางคู่บางกรณีคบโดย ยังไม่มีความแน่นอน แม่หมอคิดว่ามันจะดีขึ้นนะคะนะ สถานการณ์ต่อจากนี้ไป ตามด้วย Queen of Swords ราชินีผู้ถือดาบนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้เป็นคนที่มีความเที่ยงตรงนะ แล้วก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากๆนะคะเพื่อนๆ ด้วยพื้นดวงชะตาของคนคนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะนะ แม่หมอคิดว่านะ คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นหากเป็นท่านชายนะ คุณก็อาจจะเจอหญิงสาวที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ คลิปนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นท่านหญิง คุณน่าจะเจอกับ คนที่อายุเฉลี่ยประมาณสัก 40 ปีขึ้นไปนะคะเพื่อนๆนะ แต่ว่าลักษณะค่อนข้างขาว หรือว่าหุ่นท้วมๆสักนิดหนึ่งนะ ไพ่ใบนี้ในดวงชะตาเนี่ยบ่งบอกว่าคนคนนี้นะคะ หากเป็นท่านชายเขาก็จะเป็นประเภทหนุ่มใหญ่ใจดี ผู้มีเมตตานะ ไม่เรื่องมาก แล้วเราอยู่ด้วยนะรู้สึกสบายใจคอยให้คำแนะนำปรึกษาได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะปัญหาหัวใจ เขาจะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเรานะคะ คนคนนี้ หรือว่าช่วยแก้ปัญหาในยามที่เรามีปัญหาได้ดี แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่เวลาตัวเขาเองมีปัญหา เขามักเอาตัวไม่รอดนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้ แล้วก็เขาเป็นคนที่ มีพรสวรรค์นะ เป็นคนที่รักในศิลปะหรือดนตรีนะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ค่อนข้าง ประเภทพวกแนวศิลปินนะแม่หมอต้องแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคนคนนี้เขาจะเป็น แนว จิตของเขาเป็นคนที่อ่อนไหวนะ แล้วก็ มีความคิดสร้างสรรค์บางครั้ง คิด ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อ <laughs> เกินไปก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนื่องจากจิตใจของเขานะอารมณ์ศิลปินเราต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เขานะก็เป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็เข้าถึงศาสนาได้ส่วนหนึ่งนะคะนะเพื่อนๆหากเป็น คนต่างชาติอาจจะอยู่ในแนวโซนเอเชียญี่ปุ่นเกาหลีจีนเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ดวงชะตาความรักนะ ถ้าเป็นท่านหญิงที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะแม่หมอคิดว่า ตามหัวข้อคลิปนี้คนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเรานะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าลักษณะที่เขาเข้ามาเนี่ยแม่หมอคิดว่าตอนที่คบกับเราคนคนนี้สามารถอุปถัมภ์ค้ำชูเราได้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะเพื่อนๆนะหากเป็นอายุห่างกันก็อายุมากกว่า 5-6 ปีขึ้นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าถ้าเป็นอายุน้อยกว่านะก็จะ 5-6 ปีได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอนะหรือว่าคนที่เราคิดถึงเนี่ย เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูเราได้นะหรือให้โชคทางด้านการงานการเงินนะคะเพื่อนๆนะ ลักษณะตามนี้นะคะแต่ว่า สำหรับคนคนนี้นะแม่หมอคิดว่าณตอนนี้ เขาอาจจะอยู่ในช่วงที่สภาวะการเงินหรือการงานค่อนข้างฝืดเคืองก็เป็นไปได้นะคะช่วงนี้คือสถานการณ์โควิดร่วมด้วยแม่หมอคิดว่านะไพ่ของส่งเหรียญเนี่ยบ่งบอกว่าเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่ถ้าเป็นการเงินก็อาจจะจับซ้ายจ่ายขวาเพื่อนๆเนาะหรือว่าเรื่องงานก็อาจจะมีเรื่องของการติดขัดล่าช้าบ้างอันนี้นะแต่ถ้าถามว่าความรักครั้งนี้คนคนนี้เขาคิดถึงเรานะหากกรณีที่คุณมีปัญหา หรือว่าเลิกราหรือห่างหายกันไปสักพักหนึ่งคนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมานะไพ่ของสองเหรียญคือการโยกย้ายพลังงานซ้ายไปขวาแต่มันก็เหมือน infinity นะคะเพื่อนๆเนาะมันไม่สามารถที่จะตัดจบหรือเลิกลานะเป็นเพียงแค่การถ่ายเทพลังงาน โยกย้ายเข้าและออกเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะมันมีโอกาสที่จะไหลเวียนมาบรรจบพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่คนคนนี้แม่หมอคิดว่านะไพ่เดอะมูนเกิดขึ้น คนคนนี้เขา เป็นคนที่ค่อนข้างเครียดและวิตกกังวลมากๆช่วงนี้นะ บางคนนี่ถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้านะคะเพื่อนๆช่วงนี้ เนื่องด้วยปัญหาความรัก แม่หมอคิดว่าตัวตนของคนคนนี้เขาอยู่สภาวะที่มันเหมือนมีปัญหาในเรื่องของความรักรับลมคมในปัญหาอึมครึมมืดมนนะคนคนนี้นะคะเขาอยู่ในช่วงที่ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคตัวตนของเขาสภาวะ ความเครียดความวิตกต่างๆนะมันรวบรวมที่ตัวเขานะคะแม่หมอคิดว่านะแล้วก็สถานการณ์ตัวตนใบสุดท้ายเนี่ย Queen of Swords คนคนนี้เป็นคนมีความสามารถเป็นคนมีพรสวรรค์เป็นคนที่หยั่งรู้ได้จริงๆแล้วนะสามารถที่จะตื่นรู้ตื่นจากได้นะแต่อยู่ที่ในตัวตนของเขาช่วงนี้เขารับพลังงานของ The Moon ความอึมครึมความมืดมนนะสิ่งที่มัน มาปิดบังซ่อนเร้นต่างๆเนี่ยทำให้เขาต้องเจอสถานการณ์ที่นะมันจะต้องฝ่าฟันแต่แม่หมอคิดว่าเขาถือดาบขึ้นมาแล้วล่ะในอนาคตข้างหน้าเขาอาจจะกำลังตัดสินปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคนคนนี้หากเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราเขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคนที่บางครั้งมีอารมณ์ของ เด็กๆร่วมด้วยนะอาจจะเอาแต่ใจนะคะแล้วก็เพ้อฝันคิดมากคิดเยอะนะ แต่ถ้าเป็นคนที่อายุมากกว่าเราเนี่ยเขาก็เป็นคนที่หากกลับเข้ามาในชีวิตเราอีกครั้งหนึ่งก็สามารถ support หรือว่า สามารถมาช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้แก่เรานั่นเองนะคะเพื่อนๆ แม่หมอขอดูซิว่านะคนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะ topic นี้ แม่หมอทำแบบ timelass นะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามารับชมรับฟังได้ทุกช่วงที่เปิดเจอคลิปนี้นะคะนะแล้วก็ คลิปนี้เป็น random นะคะเพื่อนๆแม่หมอไม่มีกองการ์ดให้เลือกนะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่แบบสุ่มนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ที่คลื่นพลังงานของเราตรงกับหัวข้อคลิปนี้ไหมนะถ้าไม่ตรงสามารถเลื่อนเลยผ่านไปได้นะคะเพื่อนๆแต่ถ้าหากว่าตรงพลังงานความรู้สึกของเรานะถือว่าเป็นตัวตนของเรานะคะคนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะแม่หมอใช้ไพ่ของ The Romantic Angel นะคะนะในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ดูซิว่าคนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างไหมขอขยายหน้าไพ่เพิ่มนะคะเพื่อนๆ ใบแรก Separation แม่หมอคิดว่าคนคนนี้คุณกับเขานะน่าจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องเดินจากกันหรือเลิกรากันนะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณกับเขา จะต้องห่างหายเลิกราหรือจากกันนะ แต่ว่ามันเป็นการจากกันแค่ชั่วคราวนะคะเพื่อนๆ คุณกับเขาจะต้องกลับมาพบมาเจอกันอีกนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย Unrequited Love คนคนนี้นะ เขาบอกว่าความรักครั้งเนี้ย เราคิดว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ไม่สมหวังนะ คนคนนี้เขาคงไม่ได้รักเรานะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง คิดว่าสิ่งที่เขาทำกับเราหรือสิ่งที่เขา ไม่ยอมเปิดเผยความจริง หรือนำสิ่งอึมครึมมืดมนเข้ามาในชีวิตเรา หรือมีปัญหาตัวเลือก หรือมีมือที่สามเข้ามาในชีวิต คนคนนี้เขาคงไม่ได้รักเราเนาะ เพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองนี้ บอกตัวเองว่า เราสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ถ้าหากเขาไม่รัก แต่เราก็เครียดมากๆ ทุกข์มากๆนะคะเพื่อนๆเนาะ มันเป็นดวงชะตาหรือกรรมของเราที่ต้องแยกจากกันสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตามด้วย Pay attention to the respect ความรักครั้งนี้นะ แม่หมอคิดว่า คุณกับเขา ต้องเรียนรู้นะ ต้องศึกษาดูใจ ว่าเขาเนี่ยคบเรา รักเราจริงหรือเพียงคบแค่หลอกๆนะ ไพ่ตัวนี้บ่งบอกว่า เราต้องศึกษาและเรียนรู้ให้มากนะ อาจจะศึกษาจากเพื่อนจากคนรอบข้างนะคะเพื่อนๆนะ ดูนิสัยใจคอของเขา เรียนรู้ว่าเขาเนี่ยคบเรารักจริงหรือแค่หลอกนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย Getting to know นะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่ามันต้องมีการคุยการเจรจานะ แต่ว่าการคุยการเจรจานี้เราต้องมีคนที่ มีความเห็นอกเห็นใจหรือเข้าใจนะ ในประเด็นที่เราเจอนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเกิดคนคนนี้กลับมานะ เราพยายามที่จะคุย พยายามที่จะเจรจา พยายามที่จะใช้เวลาศึกษาเขาให้มากนะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าบางครั้งนะ เราก็ไม่รู้ว่าการที่เขาคบกับเราเนี่ยคบลักษณะจริงหรือหลอก อันนี้เราต้องใช้เวลาศึกษาเรียนรู้ใจกันสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะ แต่ด้วยสถานการณ์นะ ดวงชะตาของคุณน่ะ มันต้องมีการพลัดพรากหรือเลิกราหรือจากกัน ชั่วคราวหรือสักระยะหนึ่งแน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะ มันเป็นความรักที่เหมือนไม่สมหวัง อาจจะเป็นแค่เริ่มต้นก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ดูพลังงานหน้าไพ่ต่อไปนะคะ Healing Family Issue แม่หมอคิดว่าความรักครั้งนี้บางทีมันมีประเด็นเรื่องครอบครัวเข้ามาร่วมด้วยไหม อาจจะเป็นครอบครัวเขาครอบครัวเรานะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ แม่หมอต้องบอกนะ เขาเป็นคนที่มีความผูกพันกับครอบครัวมากๆ หรือเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่นะ อาจจะเชื่อฟัง ผู้หลักผู้ใหญ่หรือครอบครัวของเขาค่อนข้างมากนะคะเพื่อนๆ หรือว่า ปัญหาเนี่ยเกิดที่ฝั่งเรานะ บางครั้งเราก็ต้อง คุยต้องเคลียร์นะ ปรับความเข้าใจกับคนในครอบครัวของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือเรื่องของเด็กๆนะในครอบครัว บางครั้งมันต้องคุยต้องเคลียร์นะ ต้องปรับความเข้าใจกัน หากมีปัญหากับพ่อแม่นะ เราไปขอโทษเขานะ พรที่เขาให้กับเราเนี่ย มันก็เป็นพรดีๆ ที่จะทำให้เราสมหวังความรักก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะ พลังงานใบต่อไป New Love ความรักครั้งนี้นะคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตเราอีกครั้งหนึ่ง มาสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ เหมือนได้เจอรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ไพ่จาก Romantic Angel บอกเราแบบนั้น ใบนี้ Past Life Relationship คนคนนี้เป็นคนใน past life นะคะเพื่อนๆ คุณกับเขาตัดจบหรือเลิกราหรือห่างหายกันยากนะ มันมีเคมีที่ดึงดูดกัน มีจิตที่ผูกพันกัน บางครั้งฝันถึงกันบ่อยๆ ก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆ และใบสุดท้าย Finance and Career เขาบอกว่าคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ หากกลับเข้ามาในชีวิตนะคะเพื่อนๆ เขาสามารถทำให้เราเนี่ยมีความสุขสมหวัง มีความมั่นคง มั่งคั่งในเรื่องของครอบครัวและความรักนะคะ คนคนนี้เขามีพื้นฐานที่ดี เขาจะนำพาเราไปสู่ความสุข ความสมหวังในเรื่องของความรักได้นะคะเพื่อนๆนะ โปรดจงไว้ใจคนใน past life คนนี้นะคะเพื่อนๆนะ แม่หมอขอดูพลังงานจากไพ่ Soulmate นะ ขอขยายอีก3ใบว่าคนที่เราคิดถึง เขาคิดถึงเราจริงๆไหมนะคะเพื่อนๆ อ๋อ ใบแรก Wave of Power คลื่นพลังงานดึงดูดที่ยิ่งใหญ่นะคะเพื่อนๆ ตามด้วย ไพ่นี้เขาเรียกว่า คุณมี แรงดึงดูดของกันและกันโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นะ มันเป็นแรงดึงดูดที่เหมือนรูปหัวใจนะ ตามด้วย Beauty คล้ายๆว่าคุณเป็นคนที่หน้าตาดีสวยสดงดงามนะ มั่นใจในตัวเองนะคะเพื่อนๆนะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานความดึงดูดนะ พลังงานแม่เหล็กที่มันดึงดูดความรักครั้งนี้เข้ามาหาตัวตนของคุณ ไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆ คนที่เราคิดถึง เขาคิดถึงเราตลอดเวลานะ เพียงเราเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีนะคะเพื่อนๆ พัฒนาตัวเอง รักตัวเองให้มากนะ ความรักครั้งนี้จะกลับเข้ามาสู่ตัวตนของเรา ความสมบูรณ์ในเรื่องครอบครัว ความมั่นคงมั่งคั่งนะ Fire and Crania เข้ามาเสริมนะคะเพื่อนๆนะ แม่หมอคิดว่า คุณจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักแน่นอน และคนที่เราคิดถึงเขานะ ยังรักและผูกพันกับเรา เนื่องด้วยเป็นคนใน past life นะคะเพื่อนๆนะ อย่าคิดมาก อย่าวิตกกังวลนะคะเพื่อนๆนะ ดูแลตัวเองให้ดี รักตัวเองให้มาก สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของเราแน่นอนนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมอขอจบคลิปนะRandom Timeless คลิปนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ หากพลังงานที่ตรงกับคุณนะ ถือว่าเป็นพลังงานของคุณนะคะ คนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเรานะคะเพื่อนๆนะ บทสรุปตาม topic นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ สมหวังความรักทุกคน แม่หมอเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์น่ารักทุกๆท่านนะคะ แม่หมอตอบช้าขออภัยนะ จะพยายามเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ วันนี้ bye bye พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ